ภารกิจรัก
เริ่มต้นด้วยรัก รักอันยิ่งใหญ่ พระบิดาทรงใช้ทรงสร้างเรามา สร้างตามฉายาพระองค์มีเจตจำนงเสรี และมีชีวิตเพื่อรักรับใช้พระองค์แต่เป็นมนุษย์ ที่พลั้งพลาดผิด ปล่อยชีวิตของตนอยู่บนหนทางชั่วช้า พระยังคงความเมตตา ทรงพระเยซูบุตรามาไถ่บาปเรา ทนทุกข์และตายเพื่อเรา โอ้พระเยซู โอ้พระเยซู พระองค์คือสุดยอดดวงใจ หากไร้พระองค์ลูกคงไม่อาจทำสิ่งใด ฝากชีวิตไว้มอบให้พระองค์แลดู สุดท้ายก็รัก รักยังคงอยู่ รักของพระเยซูสัมผัสใจเรา เราจึงมีภารกิจ คือชีวิตที่เป็นพยานต่องานความรัก ความรักของพระเยซู โอ้พระเยซู โอ้พระเยซู พระองค์คือสุดยอดดวงใจ หากไร้พระองค์ลูกคงไม่อ จทำสิ่งใด ฝากชีวิตไว้มอบให้พระองค์แลดู สุดท้ายก็รัก รักยังคงอยู่ รักของพระเยซูสัมผัสใจเรา เราจึงมีภารกิจ คือชีวิตที่เป็นพยานต่องานความรัก ความรักของพระเยซู
เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสกับบรรดาศิษย์ว่า ท่านทั้งหลายจงคาดสะเอวและจุดตะเกียงเตรียมพร้อมไว้ จงเป็นเสมือนกับผู้รับใช้ที่กำลังคอยนายกลับจากงานสมรส เมื่อนายมาและเคาะประตูก็จะได้เปิดต้อนรับ ผู้รับใช้เหล่านั้นก็จะเป็นสุขถ้านายกลับมาพบพวกเขากำลังตื่นเฝ้าอยู่ เราจะบอกความจริงแก่พวกท่านทั้งหลายว่า นายจะคาดสะเอวพาผู้รับใช้เหล่านั้นไปนั่งโต๊ะและจะรับใช้เขาด้วย ไม่ว่านายจะมาในเวลา2 ยามหรือว่า3 ยามถ้าพบผู้รับใช้กำลังทำเช่นนี้ ผู้รับใช้เหล่านั้นก็จะเป็นสุข พึงรู้ไว้เถิดว่าถ้าเจ้าของบ้านรู้ว่าขโมยมันจะมาเมื่อใดเขาก็คงจะไม่ปล่อยให้ขโมยมางัดแงะบ้านของตนได้ พวกท่านทั้งหลายก็เช่นกันจงเตรียมพร้อมเอาไว้เพราะว่าบุตรแห่งมนุษย์จะเสด็จมาในเวลาที่พวกท่านมิได้คาดหมาย
พร้อมนำพระวาจานั้นเข้าสู่ในใจ และยินดี
สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านวันนี้เราจะพิจารณาพระคัมภีร์ของวันอาทิตย์สัปดาห์ที่ 19 ในเทศกาลธรรมดานะครับ ในอาทิตย์ที่แล้วพ่อได้บอกว่าในพระคัมภีร์คาทอลิกของเราเนี่ยมีหนังสืออยู่หมวดหนึ่งนะครับ เรียกว่าหมวดปรีชาญาณพูดถึง แนวคิดในการที่เราจะมีชีวิตในโลกนี้ในฐานะที่เราเป็นลูก ของพระเป็นเจ้า เรามีแนวคิดในการดำเนินชีวิตแล้วทำให้เราตั้งคำถามว่าชีวิตเราไปจบลงตรงไหน แล้วปลายทางของเราคืออะไรหรือชีวิตมันจบแค่โลกนี้ หนังสือหมวดนี้เขาเรียกหนังสือหมวดปรีชาญาณ อาทิตย์ที่แล้วเขานำเสนอหนังสือเล่มหนึ่งซึ่งตั้งคำถามนี้กับเราว่าเราทุกอย่างที่เราทำในโลกนี้มันอนิจจังหรือเปล่านะมันไม่เที่ยงอ่ะนะครับหนังสือเล่มนั้นที่หนังสือปัญญาจารย์ แต่วันนี้นะครับบทอ่านที่หนึ่งที่เราไปวัดแล้วก็จะอ่านพระคัมภีร์กันชื่อหนังสือปรีชาญาณนะครับชื่อตรงกับหมวดนี้เลยนะครับทั้งหมวดก็คือว่า ปรีชาญาณในศาสนาคริสต์ของเราในความหมายของพระคัมภีร์ไม่ได้แปลว่าฉลาด ล้ำเลิศเรียนหนังสือ ได้เกรด4ได้100เต็มไม่ใช่แบบนี้นะครับคำว่าปรีชาญาณในพระคัมภีร์ความหมายก็คือว่าเป็นคนที่เชี่ยวชาญเขาใช้แค่นี้ เช่นช่างไม้เชี่ยวชาญในการใช้ค้อนตอกตะปูตอกแล้วตะปูไม่งอ ช่างไม้เชี่ยวชาญในการใช้เลื่อยเลื่อยแล้วทำไมไม้เรียบจังเลยไม่มีเสี้ยนไม้ขุยๆเยอะๆหรือว่าเราเชี่ยวชาญในการ เล่นดนตรีทำไมเล่นแล้วไพเราะจังเลยสำเนียงฟังแล้วรื่นหู แล้วที่สุดแล้วเมื่อเราเป็นคน เราก็ต้องเชี่ยวชาญในการดำเนินชีวิต ตกลงปรีชาญาณแปลว่าความเชี่ยวชาญในด้านต่างๆที่สุดพัฒนากลายมาเป็นว่าในความเชี่ยวชาญเนี่ยมันมาถึงการเชี่ยวชาญในการดำเนินชีวิต ชีวิตของเรามีอุปกรณ์หลายอย่างในการดำเนินชีวิตเช่นภาษา ที่เราพูดนี่ก็ต้องใช้ความเชี่ยวชาญในการที่จะใช้แบบเป็นอุปกรณ์ใช่ไหมครับสื่อเรื่องในใจให้คนอื่นเข้าใจ สื่อสารกันพูดกันให้คนอื่นมีความสุข เราจะใช้ภาษาได้เก่งไหมอันนี้ก็เป็นปรีชาญาณในการที่ใช้อุปกรณ์คือใช้ภาษาได้เก่งอย่างนี้เป็นต้น แต่ที่สุดแล้วปรีชาญาณคือความเชี่ยวชาญในการดำเนินชีวิต นะครับ ในพระคัมภีร์ยังให้ความหมายลึกกว่านั้นด้วยนะครับว่าจริงๆแล้วคำว่าผู้เชี่ยวชาญเนี่ยบางทีเชี่ยวชาญก็อาจจะเป็นในความหมายลบก็เป็นไป ในความหมายลบก็ได้นะครับเช่น ขโมยเชี่ยวชาญในการ งัดแงะอันนี้ก็เป็นความเชี่ยวชาญอย่างหนึ่งนะครับแต่ปรากฏว่าในพระคัมภีร์ทั้งหมดเนี่ยไม่เคยใช้คำว่าปรีชาญาณในแง่ลบใช้ในแง่บวกตลอดก็คือความเชี่ยวชาญในการดำเนินชีวิตความเชี่ยวชาญในการใช้อุปกรณ์ในการสร้างสรรค์โลก วันนี้หนังสือปรีชาญาณนะครับเริ่มต้นแบบนี้ครับ บรรพบุรุษของข้าพเจ้าทั้งหลายได้รับรู้ล่วงหน้าถึงคืนนั้นเขาจะได้มีใจกล้าหาญเพราะมั่นใจในพระสัญญาที่เขาเคยเชื่อ หนังสือปีชาจารย์ก็พูดถึงแนวคิดถึงเรื่องโลกหน้า เราใช้ชีวิตในโลกนี้แล้วยังมีอีกโลกหนึ่งเขาบอกว่าบรรพบุรุษของเขาเนี่ยนะครับ ได้รับรู้ล่วงหน้าถึงคืนนั้น บรรพบุรุษก็คือพ่อแม่ปู่ย่าตายายของชาวยิวในโบราณ ได้รับรู้ถึงคืนนั้นเหมือนพระเป็นเจ้าทรงเผยให้รู้ว่าจะมีคืนนั้น คืนไหนครับ ก็คือคืนที่พวกเขาได้ออกจากประเทศอียิปต์พ้นการเป็นทาสแล้วมาเป็นประชากรของพระเป็นเจ้า ในคืนนั้นโมเสสบอกให้เขาเนี่ยได้ฆ่าแกะทุกครอบครัวเอาเลือดแกะไปทาประตูบ้าน3ด้านนะครับวงกบแล้วก็เอาเนื้อแกะมากินกันแล้วคืนนั้นเนี่ยเป็นคืนที่กษัตริย์ฟาโรห์จะปล่อยเราออกจากประเทศอียิปต์พ้นการเป็นทาสแล้วเราจะไปสู่ดินแดนที่พระให้ตามพระสัญญาเป็นแผ่นดินที่พระ ทรงสัญญาไว้เป็นมรดกแล้วเป็นประชาชาติใหญ่ เขากำลังพูดถึงว่าบรรพบุรุษของเขาเนี่ยพระเป็นเจ้าทรงให้ล่วงรู้ถึงคืนนั้น แต่การที่คนคนหนึ่งได้ล่วงรู้ถึงคืนนั้นและจะสามารถมาถึงคืนนั้นได้เนี่ยคนคนนั้นต้องมีความเชื่อ รอคอย แล้วก็มั่นใจอันนี้แหละครับหนังสือปีชาญานกำลังจะนำเราไปสู่ว่า พระเป็นเจ้าทรงสัญญาสิ่งต่างๆกับเราแต่ในขณะที่พระเป็นเจ้าทรงสัญญาสิ่งต่างๆกับเราเนี่ยเราต้องมีความมั่นคง บรรพบุรุษของเขาหลายคนคงไม่ได้เห็นคืนนั้นเพราะอะไรเพราะเขา ท้อถอย แล้วก็ เลิกนมัสการพระเป็นเจ้าเลิกนับถือพระเป็นเจ้าไปนับถือพระเท็จเทียม หรือว่าพวกเขาไม่เชื่อถึงองค์พระผู้เป็นเจ้าเพราะฉะนั้น พระเป็นเจ้าทรงโปรดให้บรรพบุรุษของเขาได้ล่วงรู้ถึงคืนนั้น ที่เขาได้รอดพ้น แต่คนที่จะมาถึงคืนนั้นแล้วได้รับการรอดพ้นจะต้องมีความเชื่อมีความอดทนสม่ำเสมอ ซื่อสัตย์มั่นคงต่อพระเป็นเจ้า ดังที่พระเป็นเจ้าทรงซื่อสัตย์ต่อเราแล้วไม่เคยผิดสัญญา เขาจะได้มีใจกล้าหาญเพราะมั่นใจในพระสัญญาที่เขาเคยเชื่อ ประชากรของพระองค์รอคอยความรอดพ้นของผู้ชอบธรรม และรอคอยความพินาศของศัตรู ถูกต้องแล้วสิ่งที่พระองค์ทรงใช้ลงโทษศัตรูพระองค์ก็ทรงใช้ประทานเกียรติแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายที่ทรงเรียกมาอยู่กับพระองค์ ฟังแล้วเพราะนะครับหนังสือปีชาญานก็จะออกมาในแนวนี้คือเขาเป็นคนเขียนหนังสือเก่งเขามองชีวิตทะลุปุโป่งแล้วเอามาเรียบเรียงเป็นคำแล้วในนี้เขาก็บอกว่า สิ่งที่พระเป็นเจ้าทรง ลงโทษศัตรูก็เป็นสิ่งที่ประทานเกียรติแก่พวกเขาบัดนี้ก็ทำให้เห็นแล้วว่าพวกเขาเนี่ยเป็นคนที่พระเป็นเจ้ายืนอยู่ฝั่งเขา เขาได้รับเกียรติมงคลเพราะศัตรูได้เห็นเกียรติรุ่งโรจน์ของพระเจ้าแต่ในขณะที่เห็นพระเกียรติรุ่งโรจน์ของพระเจ้าว่าทรงแสดงอิทธิฤทธิ์ช่วยเหลือเขาออกจากประเทศอียิปต์พวกเขาก็ยืนอยู่ฝั่งพระเป็นเจ้าพวกเขาก็ได้เกียรติ แต่ในขณะที่ศัตรูทำร้ายเขา พระคัมภีร์ในพันธสัญญาเดิมใช้คำว่าศัตรูในที่นี้มีความหมายซึ่งเราปัจจุบันนะครับไม่ได้มองว่าเป็นศัตรูที่เราต้องไปเคียดแค้นแต่หมายความว่าคนที่มาข่มเหงเราคนที่อยู่ตรงข้ามกับความชอบธรรม ความอธรรมที่มาเอาเปรียบเรานั่นคือศัตรูสิ่งที่พระเป็นเจ้าทรงใช้ทำลายศัตรูก็กลับกลายเป็นสิ่งที่พระองค์ทรงประทานเกียรติแก่เราในวันที่เราได้รับเกียรติมงคลร่วมกับองค์พระผู้เป็นเจ้า บรรดาบุตรหลานศักดิ์สิทธิ์ของผู้ชอบธรรมถวายสักการะบูชาอย่างลับๆพร้อมใจกันจะปฏิบัติตามพระบัญญัติข้อนี้ของพระเจ้า ถวายเครื่องบูชาอย่างลับๆแปลว่าอะไรแปลว่าในขณะที่พวกเขาเก็บรักษาความเชื่อ เดินตามหนทางของพระเจ้าก็โดนเบียดเบียนศาสนาพวกเขาต้องแอบถวายเครื่องบูชาแด่พระทำ อย่างเปิดเผยไม่ได้ แต่การถวายเครื่องบูชาแด่พระอย่างลับๆก็เสี่ยงต่ออันตรายถึงชีวิตแต่เขาก็อุตส่าห์รักษาความเชื่อและยังคงถวายพระเกียรติแด่พระเป็นเจ้า หนังสือปรีชาญาณกำลังพูดถึงวิธีที่เราจะไปถึงสวรรค์ก็คือการซื่อสัตย์ต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าในความเชื่อที่เรามีแล้วในความเชื่อนี้พระเป็นเจ้าทรง อยู่ข้างเรา สิ่งที่มาเบียดเบียนเราสิ่งที่มาข่มเหงเราสิ่งที่เอา ความยุติธรรมของเราไปแล้วมีแต่ความอยุติธรรมมาใส่เรา พระเป็นเจ้าทรงใส่กลับคืนศัตรูและในขณะที่สิ่งที่เกิดกับศัตรูเป็นสิ่งที่ คล้ายกับการลงโทษกลับกลายเป็นเกียรติที่พวกเราได้รับนะครับ พร้อมใจกันจัดถวายปฏิบัติตามพระบัญญัติของพระเจ้าคือบรรดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์จะร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันเขาจึงขับร้องเพลงสดุดีบรรพบุรุษ เดี๋ยวพบกันช่วงที่2นะครับ บทอ่านที่1เรานำมาจากหนังสือปรีชาญาณนะครับเป็นการพูดถึงแนวคิดว่า คนที่ซื่อสัตย์ต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าจะไปให้ถึงปลายทางคือชีวิตหน้าก็ต้องรักษาความเชื่อแล้วสิ่งที่เขารักษาความเชื่อแล้วก็อดทนนั้นไม่เสียเปล่าเพราะพระเป็นเจ้าทรงเผยให้บรรพบุรุษของเขารู้แล้วว่าจะมีคืนนั้นแล้วคนมาถึงคืนนั้นได้คือคืนที่พวกเขารอดพ้นคือคนที่รักษาความเชื่อไว้จนถึงที่สุด พอเราพูดถึงว่ารักษาความเชื่อไว้ได้จนถึงที่สุดเราก็มาคิดถึงตัวเราว่าบางครั้งเราเองเราก็ รักษาความเชื่อไว้ไม่ได้ บางทีเราก็มารับใช้ตัวเรา เราไม่ซื่อสัตย์ต่อพระเป็นเจ้าเช่นทุกวันอาทิตย์บางวันเราก็ขี้เกียจเราก็ไม่ไปร่วมพิธีมิสซาบูชากับผู้คนในวันอาทิตย์เราไม่ซื่อสัตย์ต่อพระใช่ไหมครับ บางครั้งเราทำบาปเราก็ไม่ซื่อสัตย์ต่อพระ บางครั้งเราเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวเห็นแก่ชื่อเสียงเงินทองแล้วก็ละทิ้งพระบัญญัติก็แปลว่าเราไม่ซื่อสัตย์ต่อพระ เรามาพิจารณาบทอ่านที่2กันนะครับ บทอ่านที่2นำมาจากจดหมายถึงชาวฮีบรู คือชาวยิวที่เขากลับใจจากลัทธิยิวมาเป็นคริสตชนแล้ว เขียนจดหมายไปสอนเพื่อนที่เป็นคริสตชนและรวมทั้งเพื่อนชาวยิวที่อาจจะสนใจในศาสนาคริสต์อันนี้เป็นจดหมายในยุค ต้นๆเลยนะครับพระศาสนาเริ่มต้นๆชาวยิวก็มาเป็นคริสตชน เขาเขียนอย่างนี้ครับพี่น้องความเชื่อคือความมั่นใจในสิ่งที่เราหวังไว้ เป็นข้อพิสูจน์ถึงสิ่งที่มองไม่เห็น เพราะความเชื่อนี้คนในสมัยก่อนจึงได้รับการยกย่องในพระคัมภีร์ บทอ่านที่2นี่เรานำไปเชื่อมกับบทอ่านที่1ได้สนิทเลยครับเพราะว่าบทอ่านที่1หนังสือปีชายานบอกว่าบรรพบุรุษของเขาเนี่ยได้รับการแจ้งให้รู้ ถึงคืนนั้นที่จะมาถึง แล้วคนที่มาถึงคืนนั้นได้คือคนที่รักษาความเชื่อไว้ได้ คราวนี้บทจดหมายถึงชาวฮีบรูได้พูดตรงเชื่อมกันได้สนิทเลยนะครับพี่น้องความเชื่อ คือความมั่นใจในสิ่งที่เราหวังไว้ เป็นข้อพิสูจน์ถึงสิ่งที่มองไม่เห็น เพราะความเชื่อนี้คนในสมัยก่อนจึงได้รับการยกย่องในพระคัมภีร์ คนเรายกย่องกัน ในหนังสือศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้ไปยกย่องกันใน วงเล่าไม่ได้ไปยกย่องกันในสภากาแฟไม่ได้ไปยกย่องกันใน สถานที่ซุบซิบนินทาเขายกย่องกันในพระคัมภีร์ เขายกย่องกันในหนังสือศักดิ์สิทธิ์ใครอะครับ จะได้รับเกียรติได้รับการยกย่องในหนังสือพระคัมภีร์ ก็คือคนที่มีความเชื่อ คนเขียนจดหมายถึงชาวฮีบรูจึงเขียนจดหมายไปถึงเพื่อนๆที่เป็นชาวยิวบอกว่าพวกเราต้องมีความเชื่อในองค์พระเยซูเจ้า ดูบรรพบุรุษของเราสิเขาไม่รู้จักพระเยซูเจ้านะแต่เขามั่นใจว่าจะมีวันนั้นวันที่เขารอดพ้นพวกเราก็มั่นใจว่าเราจะได้รอดพ้นแล้วพระเยซูเจ้ามาไถ่บาปเรารอดพ้นแล้วไง เพราะฉะนั้นการที่มีความเชื่อในองค์พระเยซูเจ้าเนี่ยก็จะทำให้เราได้มีชื่ออยู่ในพระคัมภีร์เหมือนกัน บรรพบุรุษของเราอับราฮัมพระเป็นเจ้าบอกว่าจะมีลูกเท่าดาวบนฟ้าเท่าเม็ดทรายบนชายทะเลแต่ภรรยาก็ยังเป็นหมันแล้วอายุมากแล้วแต่อับราฮัมก็ยังเชื่อ เขายกย่องอับราฮัม ในพระคัมภีร์ฉันใด อับราฮัมรอคอยความรอดความรอดของอับราฮัมก็คือจะได้มีแผ่นดิน มีประเทศ มีชาติที่พระสัญญาแล้วก็เป็นจริงแต่อับราฮัมก็รักษาความเชื่อ ซื่อสัตย์เดินทางออกจากบ้าน ไปที่ไหนก็ยังไม่รู้ละทิ้งบ้านและ ทรัพย์สมบัติแล้วเดินทางติดตามพระเป็นเจ้าไป คนเขียนจดหมายถึงชาวฮีบรูจึงบอกว่าคนบรรพบุรุษของเราเขาไม่รู้จักพระเยซูเจ้าเขารู้จักแต่พระแต่เขาก็รอคอยวันรอดพ้นแล้วเขาก็ติดตามอย่างซื่อสัตย์ไปเดี๋ยวนี้เรารู้จักพระเยซูเจ้าแล้วได้ช่วยเราให้รอดพ้นแล้วขอให้เราได้มีความเชื่อเพราะเขายกย่องคนในพระคัมภีร์เขายกย่องกันที่คนนั้นมีความเชื่อ เพราะความเชื่ออับราฮัมเชื่อฟังเมื่อพระเจ้าทรงเรียกให้ออกเดินทางไปสู่สถานที่ที่เขาได้รับเป็นมรดก เขาออกเดินทางไปโดยไม่รู้ว่าไปไหนนะครับไม่รู้ว่าไปไหนเพราะความเชื่อเขาพำนักในดินแดนแห่งพระสัญญาเยี่ยงคนต่างด้าวในต่างแดนเขาอาศัยอยู่ในกระโจมเช่นเดียวกับอิสอัคและยาโคบผู้เป็นทายาทร่วมพระสัญญาเดียวกัน เขารอคอยนครที่มีรากฐานซึ่งพระเจ้าทรงเป็นผู้ออกแบบและก่อสร้าง อับราฮัมก็รอคอยเมื่อไหร่เขาจะได้แผ่นดิน เพราะความเชื่อแม่นางซาราจะพ้นวัยให้กำเนิดแล้วพระเจ้ายังทรงบันดาลให้ตั้งครรภ์ได้ พระนางเชื่อว่าพระองค์ผู้ทรงสัญญาจะทรงซื่อสัตย์ต่อคำสัญญานั้น ดังนั้นจากคนเดียวซึ่งเปรียบเสมือนกับตายแล้วกลับเกิดลูกหลานจำนวนมากเหมือนดวงดาวในท้องฟ้าและเหมือนเม็ดทรายที่นับไม่ได้บนชายทะเล วันนี้เราเอาบทอ่านที่1นะครับหนังสือปีชายานที่พูดถึงเรารอคอยวันนั้นเราต้องมีความเชื่อมาเชื่อมกับบทอ่านที่2จดหมายถึงชาวฮีบรูที่ เมื่อเขามารู้จักพระเยซูเจ้าแล้ววันนี้ก็เตือนเพื่อนๆเขาว่าขอให้เรามีความเชื่อในองค์พระเยซูเจ้านะครับคราวนี้เราจะมาพิจารณาบทอ่านที่3นะครับก็คือบทพระวรสารเช่นกันในปีนี้เป็นปีศักดิ์สิทธิ์แห่งเมตตาธรรมแล้วบทพระวรสารของนบุญลูกาเนี่ยจะเขียน เน้นไปเรื่องความเมตตาของพระที่มีต่อเรา เขาตั้งฉายานะครับบทพระวรสารของนบุญลูกาว่าพระวรสารแห่งความเมตตา เพราะฉะนั้นตลอดปีเราก็อ่านพระวรสารของนบุญลูกากันนะครับวันนี้บทพระวรสารของนบุญลูกาเริ่มต้นแบบนี้ครับ เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสกับบรรดาศิษย์ว่า ฝูงแกะน้อยๆเอ๋ยอย่ากลัวเลยเพราะพระบิดาของท่านพอพระทัยจะประทานพระอาณาจักรให้แก่ท่าน จงขายทรัพย์สินของท่านและให้ทานจงหาถุงเงินที่ไม่มีวันชำรุดจงหาทรัพย์สมบัติที่ไม่มีวันหมดสิ้นในสวรรค์ ที่นั่นขโมยเข้าไม่ถึงและตัวขมวนไม่ทำลาย เพราะทรัพย์สมบัติของท่านอยู่ที่ใด ใจของท่านก็อยู่ที่นั่นด้วยนบุญลูกาเริ่มต้นบทพระวรสารคล้ายๆกับ2อาทิตย์ที่ผ่านมาก็คือขอให้เราเนี่ยปักตาไปยังเมืองสวรรค์อย่ามีความโลภกับทรัพย์สมบัติในโลกนี้แต่บทพระวรสารของนบุญลูกาตอนนี้ ยังมีความเชื่อแฝงอยู่ใช่ไหมครับคนที่จะปักตาไปยังเมืองสวรรค์แล้วก็ ไม่สะสมโลภในโลกนี้คนนั้นต้องมีความเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าว่าเป็นรางวัลของเขาเขาไม่อดตายแน่นอนเพราะพระเป็นเจ้าจะทรง เลี้ยงดูเขาเดี๋ยวพบกันช่วงที่3ครับ บทพระวรสารของนักบุญลูกาในวันนี้ยังให้ภาคปฏิบัติของคนที่ ปักตาไปยังเมืองสวรรค์ ไม่ติดใจอยู่กับข้าวของเงินทองในโลกนี้ไม่สะสมพระเป็นเจ้าอวยพรเราเราก็เอาไปใช้แบ่งปันให้คนอื่นช่วยเหลือคนอื่นพูดง่ายๆว่า เราไม่เก็บทุกอย่างไว้ในโลกนี้เพราะเรารู้ว่าวันหนึ่งเราจะจบชีวิตในโลกแล้วทุกอย่างในโลกนี้ก็เหมือนกับ สิ่งที่มันจะผุพังไปขมวนจะกัดกินสนิมจะกัดแทะ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้จึงทำให้ความคิดของนักบุญลูกาที่พูดถึงภาคปฏิบัติก็คือว่า เราจึงต้องเป็นคนที่พร้อมจะออกจากโลกนี้ได้ทุกเวลา ท่านทั้งหลายจงคาดสะเอวและจุดตะเกียงพร้อมไว้ จงเป็นเสมือนผู้รับใช้ที่กำลังคอยนายกลับจากงานมงคลสมรส เมื่อนายมาและเคาะประตูจะได้เปิดรับ ผู้รับใช้เหล่านั้นเป็นสุขถ้านายกลับมาพบเขากำลังตื่นเฝ้าอยู่ เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่านายจะคาดสะเอวพาผู้รับใช้เหล่านั้นไปนั่งโต๊ะและจะรับใช้เขาด้วยไม่ว่านายจะกลับมาเวลา2 ยามหรือ3 ยามถ้าพบผู้รับใช้กำลังทำเช่นนี้ผู้รับใช้เหล่านั้นก็เป็นสุข ท่าทีของคนที่ จะ มองไปยังเมืองสวรรค์ มีชีวิตในโลกนี้แล้วไม่ติดใจกับข้าวของเงินทองในโลกนี้ ท่าทีหนึ่งที่เขาจะต้องมีก็คือเป็นคนที่พร้อมตลอดเวลา แล้วพระเยซูเจ้าทรงเล่านิทานเปรียบเทียบคล้ายๆว่านายกลับจากงานมงคลสมรสก็ให้คนใช้เฝ้าบ้าน เป็นบุญของคนใช้เมื่อนายเคาะประตูปั๊บเปิดรับเลย นายจะอวยพรแล้วก็จะมอบรางวัลให้กับคนใช้คนนั้นเราอยู่ในโลกนี้เราไม่รู้ว่าพระจะมารับเรากลับไปเมื่อไหร่ เราไม่รู้ว่าพระจะให้เราสิ้นชีวิตเมื่อไหร่ ความตาย เราก็รู้กันใช่ไหมครับเราเป็นคนไทยเราพูดเสมอๆความตายเป็นของไม่เที่ยง ชีวิตเป็นของไม่เที่ยง เพราะฉะนั้นในศาสนาคริสต์ของเราพระเยซูเจ้าก็พูดถึงว่าทัศนคติของการมีชีวิตในโลกนี้ขอให้เธอพร้อมขอให้ลูกพร้อม เพราะถ้าลูกไม่พร้อม พึงรู้ไว้ด้วยว่าถ้าเจ้าของบ้านรู้ว่าขโมยจะมาเวลาใดเขาคงไม่ปล่อยให้ขโมยงัดแงะบ้านของตน ท่านทั้งหลายจงเตรียมพร้อมไว้พระบุตรแห่งมนุษย์จะเสด็จมาในเวลาที่มิได้คาดหมาย เปโตรทูลว่าพระเจ้าข้าพระองค์ตรัสอุปมานี้สำหรับพวกเราหรือสำหรับทุกคน แล้วนักบุญเปโตรก็เลยถามบอกว่าเอ๊ะพระองค์ตรัสอุปมานี้สำหรับพวกเราที่เป็นลูกศิษย์ ซึ่งอาจจะมีความหมายว่าอยู่อีกระดับหนึ่งใกล้ชิดกับพระเยซูเจ้าเป็นคนชั้นปกครองคริสตชน หรือว่าพูดกับพวกบรรดาคุณพ่อพระสังฆราชผู้ปกครองคริสตจักร นะครับศาสนจักรบรรดาสัตบุรุษพระองค์พูดกับบรรดาสัตบุรุษหรือพูดกับชนชั้นปกครอง คราวนี้พระเยซูเจ้าก็เลยได้ ทรงสอนต่อไปนะครับ ใครเป็นผู้จัดการที่ซื่อสัตย์และรอบคอบซึ่งนายแต่งตั้งให้ดูแลผู้รับใช้อื่นๆเพื่อปันส่วนอาหารให้ตามเวลากำหนดคราวนี้พระเยซูเจ้าก็เลยบอกว่าเอาละเมื่อท่านถามก็ดีแล้วว่าการที่เราจะต้องเตรียมพร้อมออกจากโลกนี้และดำเนินชีวิตดีๆเนี่ย มันมีไว้สำหรับ สัตบุรุษหรือระดับชนชั้นปกครอง แล้วพระเยซูเจ้าก็บอกว่าพึงระวังไว้ดีๆนะ พวกหัวหน้าคนใช้ที่นายมอบให้เขาดูแลคนใช้คนอื่น นายมอบหมายงานให้ดูแลคนใช้คนอื่นเห็นว่านายยังไม่กลับก็กินเหล้าเมาไม้ทุบตีเพื่อนคนใช้ที่ต่ำกว่า แล้วนายกลับมาพบสภาพแบบนี้นะครับเมื่อกี้พ่อบอกว่าแล้วถ้าเราไม่พร้อม แต่นี้ถ้าเราไม่พร้อมแล้วเราเป็นคน ชนชั้นที่ปกครอง เราเป็นคนที่ดูแลพระศาสนาจักรเราเป็นคนที่มีความรู้พระศาสนามากกว่าคนอื่น เรารู้พระคัมภีร์มากกว่าคนอื่นเราได้รับคำสอนมากกว่าคนอื่นเราได้รับความช่วยเหลือจากพระมากกว่าคนอื่นแล้วเรายังไม่พร้อม ใครเป็นผู้จัดการที่ซื่อสัตย์และรอบคอบซึ่งนายจะแต่งตั้งให้ดูแลผู้รับใช้อื่นๆเพื่อปันส่วนอาหารให้ตามเวลาที่กำหนด ผู้รับใช้คนนั้นเป็นสุขถ้านายกลับมาพบเขากำลังทำดังนี้ เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่านายจะแต่งตั้งเขาให้ดูแลทรัพย์สินทั้งหมดของตน แต่ถ้าผู้รับใช้คนนั้นคิดว่านายจะมาช้าเอาละครับ เราเป็นคนชั้นปกครองหรือว่าเราเป็นคนที่รู้มากกว่าคนอื่นพระอวยพรชีวิตเราตั้งมากมายแล้วเรายังวางตัวไม่ถูกต้องทำเป็นคนใช้ที่ เกเรคิดว่าโอ้ยอีกนานนะนายจะมา กินดื่มจนเมาไม้นายของผู้รับใช้คนนั้นจะกลับมาในวันที่เขามิได้คาดหมาย ทุกวันนี้เรามีชีวิตอยู่เราจึงต้องพร้อมครับแล้วเราอย่าประมาทไม่ว่าเราจะเป็นคนชั้นไหนก็ตาม เพราะพระเป็นเจ้าจะมาเอาชีวิตเราในวันที่เราไม่รู้ กำหนดเวลา ในเวลาที่เขาไม่รู้นายจะแยกเขาออกให้ไปอยู่กับพวกคนที่ไม่ซื่อสัตย์ ผู้รับใช้ที่รู้ใจนายแต่ไม่เตรียมพร้อมและไม่ทำตามใจนายก็ต้องถูกเฆี่ยนมาก พระเยซูเจ้าจึงทรงตอบคำถามของเปโตรว่าพระองค์ทรงเล่าอุปมาเนี่ยสำหรับพวกเราซึ่งเป็นอัครสาวกทั้ง12เป็นเหมือนคนปกครอง สัตบุรุษหรือเล่าให้พวกสัตบุรุษฟังพระเยซูเจ้าก็ทรงตอบเปโตรด้วยคำที่ ลึกซึ้งนะครับ คนที่ รู้จักนายมากรู้ใจนายมาก ก็ย่อม โดนลงโทษมาก เธออยู่ใกล้ชิดนายเธอรู้ทุกสิ่งทุกอย่างและเธอยังไม่เตรียมพร้อมนะครับพระเยซูเจ้าจึงสรุปว่าผู้รับใช้ที่รู้ใจนายของตนแต่ไม่เตรียมพร้อมและไม่ทำตามใจนาย ก็ต้องถูกเฆี่ยนมาก แต่ผู้รับใช้ที่ไม่รู้ใจนายแม้ทำสิ่งที่จะถูกเฆี่ยนก็จะถูกเฆี่ยนน้อย ผู้ใดได้รับฝากไว้มากผู้นั้นก็จะถูกทวงกลับไปมากด้วย คำสอนของพระเยซูเจ้าที่เราเตรียมพร้อมจะออกจากโลกนี้ เรา รู้กันอย่างเต็มเปี่ยมและถ้าวันนั้นเรายังไม่พร้อม เราจะโดนทวงคืนมาก แต่คนที่เขาไม่รู้ แม้เขาจะต้องถูกเฆี่ยนก็จะถูกเฆี่ยนน้อยเพราะเขาไม่มีความรู้เรื่องเหล่านี้ เพราะเชื่อว่าเราทุกคนบัดนี้เป็นคนที่รู้เยอะนะครับขอให้เราเตรียมพร้อมที่จะออกจากโลกนี้อย่างมีความสุขสวัสดีครับ